ไม่ต้องแกะแคปซูลแล้วก็ละลายน้ำได้เลย
เนี่ย
โด แคปซูลแล้วละลายน้ำได้
ลูกยา
โอเค
เดี๋ยวฉีดยา
อันนี้ไปช่วยมาเมื่อไหร่เมื่อวานไง
เมื่อวาน
เมื่อวานที่ไหนครับว่า
ทุกปี
ใช่ คิดถึง เมื่อก่อนนอนอยู่นี่เอางาตรงมาไปอยู่
ท้าย ใต้เตียงคุณหมอเนี่ย
ฮะ
จะมีอยู่สองปึ้งขนาดเนี้ย
กัญชา
ไม่ใช่ แบงค์พัน
มีใครลื้อยัง
ยังไม่มีใครรื้อ
เนี่ยบุคคลแบบผู้ชาย ไทยเนี่ยไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกน้ำจะท่วมเขาไปทุกที่คนคนนี้ครับ คิดว่าไงนะ ใช่ใช่ใช่ ใครเป็นภูมิแพ้ก็ฉีดยาได้เลยนะ ฉีดไหม ก่อนมาแจ้งฉีดนะ
นี่นะครับที่เรา นอนหลับพักผ่อนนะครับเมื่อคืนนะครับเช้ามาก็รับประทานอาหารอย่างดีหลับสบาย
ไปไหนมาเมื่อคืน
ด้วยความอนุเคราะห์จากคุณอัศวินนะครับขอบคุณนะครับอัศวินครับค่าห้องนะครับจ่ายแอบจ่ายให้หมดเลยนะฮะคุณอัศวินครับ10,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง แต่คืนนี้ต้องมีที่ลงนะ
เฮ้ยได้แทน ท่านชายนะครับทานเข้าไปนี่แขวนผ้าเช็ดตัวได้4 ผืนนะครับตอนเช้าแม่ แม่
ป๊อกอัศวินไปที่ท่าตะโกครับ
นครสวรรค์ครับ
อ๋อนครสวรรค์เหรอ
ตอนนี้น้ำกำลังขึ้นครับขึ้นมาถึงตอนนี้ถึงจะ
หนักหนักเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ครับ